ในลำดับต่อไป จงพากันตั้งใจ นั่งสมาธิภาวนาอบรมจิตของตนให้สงบ <coughs> ทำสมาธิคือทำจิตใจให้ตั้งมั่น การทำจิตใจให้ตั้งมั่น ก็คือทำให้ใจมีอารมณ์เดียว ปกติ ใจของเราก็มีอารมณ์เดียว คือนึกอะไรก็นึกอย่างเดียว แต่ไม่ตั้งมั่น คืออยู่ไม่ได้นาน เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไหลลื่น ไปนึกอย่างอื่น อย่างโน้นบ้าง อย่างนี้บ้าง มีอาการเป็นอยู่อย่างนี้ ส่วนจิตที่ตั้งมั่นนั้น มีความตรึกอยู่ในอารมณ์เดียว คือจิตกับสติรวมกัน จิตคือความนึกความคิด สติคือความระลึกได้ เมื่อจิต เมื่อสติคุมจิต ก็คิดอยู่ทางเดียว คือเช่นว่า คิดว่าพุทโธพุทโธ เมื่อสติกับจิตเป็นอันเดียว ก็ตรึกคิดอยู่ในเรื่องพุทโธอย่างเดียว จิตไม่ไหลลื่น ไม่ส่งสาย ออกไปทางอื่น ดูอยู่นึกอยู่แต่พุทโธพุทโธที่มีสติ คุมอยู่เสมอ สติกับจิต เมื่อรวมกันได้ จึงสงบ เพราะฉะนั้นจึงต้องมีบทภาวนา หรือสิ่งที่เป็นเครื่องนึกระลึกถึง อย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อผูกจิต ให้อยู่กับสติ และจิตกับสตินี้ ก็ต้องให้มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถ้าจะเปรียบเทียบ เหมือนดินที่เขามาทำภาชนะ เขาจะปั้นเป็นรูปแจกันหรืออะไรเครื่องใช้ก็ตาม เขาก็เอาดินนั้นมาผสมกับน้ำ น้ำกับดินต้องเหมาะสมกัน ถ้าน้ำมากเกินไปก็ปั้นไม่ติดก็เหลว ถ้าดินมากเกินไปน้ำน้อยก็จะแข็งปั้นไม่ได้ ต้องให้เกิดความพอเหมาะพอดี เขาจะขยำหรือตำดินนั้นกับน้ำ ตำแล้วตำอีก ตำแล้วตำอีก ขยำแล้วขยำอีก จิตนี้ก็เหมือนกัน มีสตินึกว่าพุทโธ พุทโธ พุทโธ นึกแล้วนึกอีก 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 เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนก็นึกอยู่อยู่อยู่อย่างนี้ จนฝ่า สติกับจิตจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เช่นเดียว เช่นเดียวกันกับดินกับน้ำ พอเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสม่ำเสมอกันก็จะนำมาปั้น เป็นภาชนะต่างๆ แล้วก็เผาออกมาเป็นเครื่องใช้เครื่องสอยต่างๆ จิตนี้ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ที่เราเรียนกันมาแล้วว่า มัชฌิมาปฏิปทา คำที่ว่าทางสายกลางนั้น คือทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมารวมกัน ต้องพอเหมาะพอสมกันเป็นไปให้พอดี อริยมรรคมีองค์แปดจึงต้องเป็นมัชฌิมาปฏิปทา แม้แต่เบื้องต้นนี้ก็เช่นเดียว จิตกับสติ ก็ต้องเป็นมัชฌิมาปฏิปทา ให้มีสติมากๆ เพียงเบื้องต้น ครั้นเมื่อสติกับจิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวแล้ว ก็คือ ความพอเหมาะพอสมพอเหมาะพอดีนั่นเอง ทีนี้ เมื่อจิตกับสติเป็นอันหนึ่งอันเดียวก็ได้ดีแล้ว ผลก็คือสมาธิความสงบ และขั้นที่สองสมาธิความสงบ ก็ไปผสมกับปัญญา เมื่อสมาธิกับปัญญา สมาธิมีพื้นฐานตั้งมั่น ไม่ให้ใจรนเล ปัญญาคือความเฉลียวฉลาดในการนึกคิด แยกส่วนต่างๆให้เห็นชัดเจน สิ่งใดเป็นกลุ่มเป็นก้อน ที่ยังรวมกันอยู่เห็นไม่แจ้งก็แยกออกให้ ให้กระจัดกระจายออกไปเห็นชัดเจนยะดังพระศาสดา แยกกายใจนี้ออกเป็นขันธ์ห้า ออกเป็นรูปเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารเป็นวิญญาณ ก็จะเห็นปรากฏชัดขึ้น โดยมีพื้นฐานคือจิตที่ตั้งมั่น จิตที่ตั้งมั่นดังได้กล่าวมาแล้วนั้นคือจิตสติ ดังได้กล่าวมาแล้ว เพราะฉะนั้นรวมเรียกว่าสมาธิ สมาธิคือมีจิตกับสติที่ตั้งมั่น มารวมกับปัญญาคือใช้ปัญญาพิจารณา เมื่อใช้ปัญญาพิจารณาโดยมี โดยมีสมาธิร่วมกับปัญญา สมาธิกับปัญญาก็ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอีก เมื่อสมาธิกับปัญญามีพลังเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สัมมาทิฏฐิ สัมมาสมาธิ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จิตก็จะมีพลัง คือปัญญาก็จะมีความสามารถ ทุกอย่างก็จะมีพลังเพราะอาศัยร่วมกัน มีพื้นฐานแห่งความมั่นคงคือสมาธิ มีปัญญาคือความเฉลียวฉลาด ขจัด สิ่งที่เป็นอกุศลต่างๆเหล่านั้น ให้หมดไป ตามกำลังของสมาธิและปัญญา ที่จะตัดได้เท่าไหร่ มีความเข้มข้น มีความ เฉียบคมมากน้อยเพียงใด ก็สามารถที่จะตัดได้ ตามกำลังของคุณธรรมนั้นๆ ข้อนี้ก็จะเห็นได้ว่า ก็คือมัชฌิมาปฏิปทาอีก ต้องอาศัยความมีสมาธิ และมีปัญญา เข้าร่วมกันประกอบกัน ดังได้แสดงไว้ในวันก่อนแล้วว่า มีครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่หลายท่าน ที่แสดงว่าเมื่อสมาธิกับปัญญาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ก็จะชำระกิเลสได้ เหมือนหลวงตา มหาบัวท่านก็บอกว่าถ้าสมาธิกับปัญญาบางแห่งเรียกสติ รวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวแล้ว กิเลสมีเท่าไหร่ก็ฟาดฟันได้หมด คือชำระได้หมด แต่ถ้าหากว่าจุดนี้ยังรวมกันไม่ได้ยังกระจัดกระจาย ก็คล้ายๆยังแย่งกันทำ หรือยังไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พลังแห่งความสามารถที่จะกำจัดกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะก็ทำไม่ได้ จึงรวมความว่าการที่เรานั่งสมาธิ ก็คือ มีสติ คุมจิตไว้ให้เป็นหนึ่ง แล้วก็ตั้งใจภาวนาอย่าให้เผลอโดยมีสติ คุมคำภาวนานั้นไว้ด้วย จิตที่นึกว่าพุทธ ก็มีสติรู้อยู่ จิตที่นึกว่าโธก็มีสติรู้อยู่ ทำให้มาก ทำให้บ่อยๆ ดังคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ภาวิตาภุรีกตา การภาวนา ทั้งสมถภาวนา ทั้งวิปัสสนาภาวนาต้องทำให้มากๆ ทำให้เกิดความชำนาญ คือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับสติกับจิต ความสงบก็จะเกิดมีขึ้น แต่ถ้าหากว่าทำน้อย ความที่จะทำให้จิตกับสติเป็นอันหนึ่งอันเดียวก็ช้าออกไป ล่าช้าออกไป เหมือนกับผู้ที่ปั้นดินเป็นต้นถ้าหากว่าไม่ขยัน ไม่ขยันปั้นไม่ขยันตำ ดินก็ผสมกับน้ำเข้าสนิทสมสนมกันได้ช้า ฉันใดจิตนี้ก็เหมือนกัน สภาพของจิต จึงต้องมีสติ คอยคุมและ นึกถึงคำภาวนาไว้ให้เกิดความชำนาญ ที่ว่าให้เกิดความชำนาญนั้นคือนึกได้ก็มีสติบริบูรณ์ นึกว่าพุทธก็มีสติบริบูรณ์นึกว่าโธก็มีสติบริบูรณ์ ไม่ใช่เป็นแต่เพียงลำพังนึก นึกให้คล่องปากไม่ใช่อย่างนั้นนึกให้คล่องปากนั้นเพียงครั้งสองครั้งก็ว่าได้ แต่นึกให้สติกับจิตอยู่ร่วมร่วมกัน ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พอนึกถึงพุทโธสติก็พร้อมจิตก็พร้อม จะทำให้เกิด เบาและเย็นและสงบ ได้โดยเร็วพลัน เรียกว่าเป็นผู้ที่ มีความชำนาญ เพราะฉะนั้นการที่ นั่งฝึกฝนกันภาวนากันไปภาวนาไปนี้คือฝึกฝน ให้จิตเกิดความชำนาญ คือทั้งสติและจิตให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นเอง ผู้ใดที่สามารถมีอุบาย นึกคิดพิจารณาหรือจับอารมณ์ให้เป็นหนึ่งกันได้ไวผู้นั้นจิตก็จะสงบเร็วและได้ผลเร็ว ผู้ที่ การประคองจิต ไม่แน่วแน่เท่าที่ควร ก็ต้องฝึกออกไปให้นานอีก จนกว่าจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ดังกล่าวมา ลักษณะแห่งความเป็นไป ที่กล่าวมาแล้วนี้ คือตัดทางลัด ในการปฏิบัติหมายถึงอารมณ์โดยตรง ให้เห็นชัด ในการที่ปฏิบัติ เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไปจงปล่อยวางอารมณ์ทั้งหมดของตน ให้จิตว่างเบาและนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เหลือแต่พระพุทธเจ้าเป็นที่ระลึกคือเป็นคำภาวนาอย่างเดียว พร้อมได้มีสติ ตั้งใจภาวนาต่อไป